คุณผู้ชมครับตอนนี้ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับก็ ช่วงเวลานี้ก็มีศิลปินเพลงหลายท่านนะที่จากเราไปนะก็เป็นระดับตำนานนะเป็นระดับแบบโอ้โหสร้างผลงานมากมายนะครับให้เราได้ชื่นชอบชื่นชมกันนี่นะ
ค่ะ
กลายเป็นข่าวเศร้าไม่ว่าจะเป็นกรณีคุณพรศักดิ์ ส่องแสงนะคุณอ๊อด คีรีบูนนะครับคุณบรูซแกสเอ่อคุณบรูซ แกสตันเจ้าของวงฟองน้ำนะครับก็จากเราไปล่าสุดวันเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะก็ งานของคุณพรศักดิ์ ส่องแสงเนี่ยเขาสวดคืนสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าอยู่นะครับที่บ้านขามตำบลบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพของคุณพรศักดิ์ซึ่งก็มีเพื่อนฝูงในวงการนักร้องหมอลำศิลปินจากค่ายเพลงต่างๆนะครับมาร่วมงานสวดศพคืนสุดท้าย วันนี้เขาจะมีพิธีฌาปนกิจศพแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ เมื่อคืนก็มีคุณไม้ภิรมย์พรนะครับมีอาจารย์วสุห้าวหาญร่วมเป็นเจ้าภาพในงานสวดศพนะครับแล้วก็มี มีหลายๆคนที่ไปร่วมงานนะครับคุณผู้ชมฮะบางคนก็ส่งพวงหรีดไปก็มีนะครับ ก็อย่างครูสลานะครับ มีมนแคนแก่นคูนไผ่พงศธรหญิงลีศรีจุมพลจินตลาภูลลาภเนี่ยก็หลายๆท่านนะฮะ มีญาติพี่น้องแฟนเพลงหมอลำมาร่วมงานกันอย่างต่อเนื่องส่วนพิธีฌาปนกิจศพคุณพรศักดิ์ ส่องแสงเจ้าของฉายาไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร จะมีขึ้นในวันนี้ที่ วัดป่าศรีสว่างที่บ้านขามตำบลบ้านขามอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้นะฮะฌาปนกิจศพ แล้วก็วันพรุ่งนี้จะมีการทำพิธีตั้งปราสาทผึ้งทำบุญอุทิศส่วนกุศลถึงผู้ตายแล้วก็มีการตักบาตรในเช้าของวันใหม่เป็นอันเสร็จพิธี
ครับ
นะครับ
ถ้าจะพูดถึงคุณพรศักดิ์ ส่องแสงหรือคุณบุญเสาประจันตเสนนี่นะฮะ
ครับ
เป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำ เขาบอกว่าเป็นนักร้องคนเดียวลูกทุ่งหมอลำคนเดียวที่ได้ขึ้นเวทีเนี่ยปะทะ นะครับกับพี่เบิร์ต
ครับ
นะครับประชันกันเลยนะครับเวทีต่อเวทีและก็คู่กันมาเนี่ยก็เคยมาแล้วนะครับในอดีตนี่นะฮะคุณพรศักดิ์ ส่องแสงเนี่ยมีอาชีพเป็นนักมวยฮะ
อืม
อืม
มีอาชีพเป็นนักมวยนะครับแล้วก็เป็นทหารเกณฑ์ด้วยนะครับในสมัยก่อนที่ผอมมากนะครับแล้วก็ชื่อเสียงนะครับก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าคือชอบร้องหมอลำนะครับแต่ว่าก็มีอาจารย์คนหนึ่งเข้ามาปั้นจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับถึง สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยเขาบอกว่าดังเป็นพลุแตกเลยมีหลายเพลงมากสาวจันกั้งโกบเนี่ยโอ้โหนี่ดังเนี่ยกระหึ่มประเทศเลย
ครับ
ดังไม่มีใครเทียบเท่าตอนนั้นไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรที่ว่านี้นะฮะแต่ว่าสุดท้ายนะครับก็เป็นโรคหัวใจ
อืม
ค่ะ
นะครับโรคหัวใจวายเฉียบพลันนะครับคือประทานโทษเถอะก่อนหน้านี้เขาก็เป็นคนสูบพอสมควรนะฮะ
ครับ อ๋อ
ก็สูบบุหรี่
อ๋อ
นะฮะแล้วก็มีการเตือนมาหลายครั้งแต่ว่า
อืม
ครับ
เอาละนะครับก็ขอให้นะครับไปสู่ภพภพภูมิที่ดีกันต่อไป
อืม
ค่ะ
นะครับ
ก็จากไปเมื่อกลางดึกคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ค่ะ
ขณะที่กลางดึกคืนวันเสาร์นะฮะ
ค่ะ
คุณอ๊อด คีรีบูน
คุณอ๊อด คีรีบูนหรือว่าคุณรณชัยถมยาปริวัตินะคะ ก็จากไปตอนช่วง สี่ทุ่มสิบห้านาทีนะคะ ในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ท่านนี้เนี่ยไปด้วยโรคมะเร็งสมองนะคะ ทางครอบครัวเนี่ยบอกไม่รู้เรื่องเลย เรื่องอาการป่วยมะเร็งสมอง
ครับ
นะคะ แต่ว่าทางเพื่อนฝูงเนี่ยทราบนะคะ แต่ว่าคุณอ๊อดเนี่ยขอเอาไว้ คือก็ไม่อยากให้ใครเป็นกังวลใจเรื่องอาการป่วยตรงนี้นะคะ เพจ เฟซบุ๊ค อ๊อด คีรีบูนแฟนคลับเนี่ยก็โพสต์ข้อความนะคะ ฝากรักฝากใจถึงกัน ฝากความผูกพันที่มี ฝากทุกสิ่งล้วนดีๆ ฝากไว้ให้จดและจำ นี่คือข้อความที่เราได้รับทราบว่าคุณอ๊อด คีรีบูนเสียชีวิตนะคะ ซึ่งตรงนี้แต่ละคนนี่เห็นบอกว่าก็เศร้าโศกเสียใจกันเป็นจำนวนมากนะคะ เขาก็มีการโพสต์คำสอนดีๆ ที่ส่งให้เป็นแบบอย่างส่งต่อเพื่อนพ้องน้องพี่แฟนเพลงที่เป็นที่รักทุกคนนะคะ กายทิพย์ของพี่อ๊อดคงไปร้องเพลงที่สวงสวรรค์ตามที่เคยรับปากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่วัยรุ่น ว่าต้องร้องเพลงให้ดังๆ และให้ดังถึงชั้นฟ้า และคงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในรูปแบบตัวตนของพี่อ๊อดเหมือนเคยนะคะ ทีนี้ในส่วนของงานศพเนี่ยทางครอบครัวตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเขมาภิรตาราม ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ สิบเจ็ด ตุลาคม ที่ศาลาสองวัดเขมาภิรตารามราชวรวิหารถนนพิบูลสงคราม ที่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรี ก็มีคนในวงการเข้าไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะ คุณชมพูฟรุตตี้เนี่ยแล้วก็คุณปิงฟรุตตี้เนี่ยบอกว่าคือคุณชมพูบอกทราบว่าคุณออสป่วยมานานแล้ว แต่ว่าคุณออสเขาขอไว้นะคะ คือคิดว่าเขาจะหายได้รักษาหายได้ ปุบปับไปแบบนี้ก็ตกใจเหมือนกัน หรืออย่างคุณปิงเนี่ยก็บอกว่าคุณออสเป็นคนค่อนข้างเกรงใจแฟนคลับ ไม่อยากให้ใครมาต้องวิตกกังวลเรื่องของเขานะคะ ก็เห็นบอกว่าวันที่รู้ก็คือคุยกันสนุกสนานเฮฮาอยู่บนรถแล้วอยู่ๆคุณออสก็พูดขึ้นมาว่าเขากำลังรักษาเนื้อร้าย
ครับ
นี่คุณปิงกับคุณชมพูฟรุตตี้นะคะ เอาลองฟังดูค่ะ
อืม <clears throat>
ตกใจมากกว่า คือทราบว่าเขาป่วยมานานแล้วครับ แต่ว่าพวกเราก็ตามที่ออสพี่ออสเขาขอไว้นะครับ คือเขาก็ไม่อยากให้ใครกังวล เราก็เลยไม่ได้บอกใคร แต่ว่าเอ่อช่วงหลังที่ที่เขาเริ่มทรุดลงเนี่ย มันเป็นเพราะโควิดด้วยเราเลยไม่ได้เจอกันนะครับ ก็ไม่ทราบว่าอาการเขาทรุดลงไปถึงขนาดไหน เขาเคยหายจากอาการไปรอบหนึ่งแล้ว คิดว่ารอบนี้ก็น่าจะน่าจะน่าจะรักษาได้นะครับ
ไอ้วันที่เรารู้เนี่ย มันเกิดจากการที่เราคุยกันสนุกสนานเฮฮาบนรถด้วยซ้ำนะ แล้วอยู่ๆออสมันก็บอกขึ้นมาว่าเนี่ย รักษาเนื้อร้าย ที่ลามไปจนถึงเอาเอ็กซ์พีเอ็กซเรย์ให้เราดูด้วยนี่ใช่ไหม
เริ่มต้น อันนี้ผมแก้ข่าวนิดนึง เริ่มต้นเนี่ยเป็นที่ปอด
ฮะเป็นที่ปอด
นะทีแรกผมไม่บอกว่าเป็นที่กระดูก คือเป็นที่ปอดแล้วลามไปกระดูก
ครับ
ตอนที่คุยกันก็คือเราไปร้องเพลงด้วยกันที่เชียงราย เมื่อสักปีหก
สามปีที่แล้วอ่ะ
หกหนึ่งอ่ะฮะ
อืม
แล้วออสก็เล่าให้ฟังว่าเป็นแล้วก็หายแล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็เอาฟิล์มเอ็กซเรย์ให้ดู ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาการก็ไปไปขั้นสี่เหมือนกัน แล้วอ่ามันกลับมาอีกทีตอนปีหกสอง เป็นช่วงที่เอ่อมันเริ่มกลับมาแล้วมาที่สมองแล้วเริ่มมีอาการที่ทำให้พี่ออสเนี่ยเอ่อเหมือนกับว่าสนุกสนานผิดผิดผิดไปจากที่เขาเคยเป็น
ท่านผู้ชมฮะอยู่ทางด้านหน้าจอนะฮะขวามือก็คุณเท่อุเทนพรหมมินทร์
ครับ อืม
คุณชมพูฟุตตี้คุณปิงฟุตตี้นะครับก็ล้วนอยู่อยู่ในช่วงของของวัยเดียวกันในสมัยนั้น
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ กำหนดการสวดพระอภิธรรมศพของคุณอ๊อด คีรีบูนนะครับ เอ่อ เห็นบอกว่า จะสวดนะฮะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ สิบแปด ตุลาถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี อันนี้ก็คือ เอ็ม วี เพลงรอวันฉันรักเธอนะ
อ่า
ตอนที่โอ้เป็นเพลงที่ดังแล้วก็เป็นเพลงที่ติดหู
ฉันจะกลับเอารักมาให้
หลายๆหลายๆท่านมากนะครับ
เธอโปรดจำไว้วันที่ฉันรอ
นี่นะครับ
ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจงอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลังเพื่อรอการกลับมา
นี่นะครับ แล้วก็น่าเศร้าอีกท่านหนึ่งก็คือเอ่อมาเกิดในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็คืออาจารย์บรูซ แกสตันแห่งวงฟองน้ำนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งเป็นชาวอเมริกันที่หลงไหลใน ดนตรีไทยอย่างมากนะครับชื่อไทยเนี่ยก็คือบุรุษเกตกันนะเป็นนักดนตรีชาวอเมริกันที่รักในเครื่องดนตรีไทยอย่างสุดหัวใจ ล่าสุดท่านก็มาจากไปในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีหลังจากที่ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งตับมาสักระยะหนึ่งนะครับมีคนในวงการดนตรีเข้ามาร่วมโพสต์ไว้อาลัยจำนวนมากหนึ่งในนั้นก็มีพี่เบิร์ดธงชัยด้วยนะฮะ คือบรูซแกตตันเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง นะฮะตอนนี้อายุ เจ็ดสิบสี่ แล้วคุณผู้ชมฮะ ก็ผ่านมา ห้าสิบสอง ปีนะที่อยู่ประเทศไทย
อืม
คือตอนอายุ ยี่สิบสอง เนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับต่อมาก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นก็เดินทางเข้ามากรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมก่อตั้งวงดนตรีฟองน้ำร่วมกับครูบุญยงเกตคงนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการเอาดนตรีไทยเดิมผสมกับดนตรีแบบตะวันตกนะครับ อาจารย์บรูซแกตตันก็ได้รับการยกย่องจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ให้รับรางวัลศิลปาธรกิตติคุณสาขาคีตศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยเป็นชาวต่างชาติเพียงคนเดียวครับ ที่ได้รับรางวัลนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ ได้ชมนะครับ มีครั้งหนึ่งที่เคยมาออกอากาศในรายการ คุณพระช่วยนะฮะเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เราอยากจะไปดูการแสดงวงดนตรีฟองน้ำไปที่ไหนได้บ้างคะอาจารย์คะ
นะฮะ
เออเรา
ฝรั่งสัญชาติไทย ผู้ใช้เสียงดนตรีนำทางชีวิต บรูซ แกสตัน
ชื่อผมบรูซแกสตันครับ ชื่อไทยนะครับบูรูดเกตกันผมมาอยู่ประเทศไทยห้าสิบปีนะครับ เดิมทีอยู่ในชนบทอยู่ที่พิษณุโลกแล้วก็ย้ายไปที่เชียงใหม่แล้วที่หลังลงมาที่กรุงเทพนะครับถ้าจะถามว่า ผมประทับใจอะไรใน วัฒนธรรมไทย มีหลายประเด็นด้วยกันเริ่มต้นกับดนตรีแน่นอน รักดนตรีไทยมาก ชอบอาหาร แล้วก็ ศาสนาสำคัญ พระพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่สำคัญของ แก่นของวัฒนธรรมไทย แล้วก็รักคนไทย มีน้ำใจ หายากในโลกนี้ พอดีโรงเรียน
อืม
ครับ
นั้น
ก็เป็นระดับปรมาจารย์เลยนะคะ
ครับ
ศิลปินด้วยเป็นผู้ก่อตั้งวงฟองน้ำด้วยนะคะซึ่งด้าน เฟซบุ๊ค ของคุณประภาชนสรานนท์ศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาขาศิลปะการแสดงประเภทดนตรีสากลและนาฏศิลป์สากล แล้วก็เป็น ผู้ก่อตั้ง เวิร์คพอยท์ ของเราด้วยเนี่ยนะคะก็ได้โพสต์ข้อความถึง คุณบรูซแกสตันเหมือนกันนะคะก็ได้เล่าให้ฟัง ถึงเมื่อครั้ง สี่สิบ ปีก่อนตอนสมัยเป็นนิสิตสถาปัตย์นะคะก็ไปหาความรู้เรื่องของการเขียนบทการกำกับการแสดงเรื่องของ เอ่อนักดนตรีนะคะเรื่องของดนตรีก็ได้ไปรู้จักกับ นักดนตรีที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยเป็นฝรั่งโดยกำเนิดเป็นคนไทยโดยจิตวิญญาณก็คือพูดถึงครูบรูซแกสตันนั่นเองนะคะ พี่จิกประภาสโพสต์ว่าครูบรูซแกสตันเป็นนักเปียโนระดับโลกที่มาหลงใหลดนตรีไทย ฝึกหัดเล่นระนาดเอกจนเชี่ยวชาญและแต่งเพลงไว้มากมาย คุยกันได้พูดคุยหลายประโยคที่เหมือนตีเข้าไปกลางแสกหน้า เด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบ ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในสมัยนั้นนะคะ บอกว่าชีวิตของคนไม่ได้อยู่แค่ตรงจมูกกับปาก อย่าออกเสียงมาจากแค่ตรงนั้น คือให้เอาเสียงออกจากท้องให้ได้ ตอนนี้เราคงจะได้ยินกันมาก แต่สมัยนั้นเนี่ยเรื่องของการโปรเจกต์เสียงยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันมากนักนะคะ พี่จิกประภาสบอกว่ารู้คำนี้ตั้งแต่ สี่สิบ กว่าปีก่อน จากครูบรูซแกสตันเนี่ยแหละค่ะ ก็ฝึกออกเสียง เราก็บอกว่าพอฝึกมาถึงเรื่องของตรงท้องแล้ว ก็อย่าแค่ให้เอาออกมาจากท้อง พลังชีวิตของทุกชีวิตมาจากพื้นดิน เป็นนักแสดงต้องยืนให้มั่นคง เอาพลังจากผืนแผ่นดินส่งผ่านเท้าไล่มาถึงท้องและเปล่งเสียงออกมา และพี่จิกก็โพสต์ปิดท้ายว่าพลังของทุกชีวิตมาจากโลกนั่นเอง ครูกำลังบอกพวกเรา พักผ่อนในที่ร่มเย็นที่สุดครับ ครูบรูซ
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินนะฮะที่ที่จากไป แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะอีกท่านหนึ่งก็รุ่นเก่าเลยนะพี่แป๊ะ
ค่ะ
ครับ
เออก็คือเอ่อคุณจิ๋วประจักษ์ศิลป์กีรกีรติบุตรนะครับเป็นมือเบสวงอิสซึ่นซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะครับนี่นะครับล่าสุดคุณวสันต์โชติกุลนะฮะได้มีการแจ้งข่าวร้ายถึงการสูญเสียของคนดนตรีโดยโพสต์ข้อความบอกว่าวันนี้ข่าวเศร้าเยอะเหลือเกินขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่จิ๋วประจักษ์ศิลป์กีรติบุตรมือเบสวงอิสซึ่นที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อทราบข่าวช่วงเช้าด้วยความตกใจก็ขอให้พี่ไปสู่สุคตินะครับแล้วก็มีคือมีพิธีฝังศพตามศาสนาอิสลามนะครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
อีกสองท่านที่เสียชีวิตไปในเวลาไล่เลี่ยกันกับอีกสี่ท่านที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี่นะฮะก็คือคุณเอกรินทร์อารีรักษ์หรือเอเชิญยิ้มเป็นนักแสดงตลกนะครับก็ได้โพสต์
ครับ
เฟซบุ๊ก ว่าแจ้งข่าวตลกรุ่นพี่คือชาลีเชิญยิ้มเสียชีวิตแล้วครั้งหนึ่งเคยได้ไปร่วมงานกันกับคณะสีหนุ่มเชิญยิ้มและก็หนูคลองเตยพี่ชาลีเนี่ยเป็นตลกรุ่นพี่ที่น่ารักมากวันนี้พี่ชาลีเชิญยิ้มเสียชีวิตแล้วขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวพี่ชาลีด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่เสียชีวิตล่าสุดเมื่อค่ำเมื่อวานนี้เนี่ย เฟซบุ๊ก ดาราภาพยนตร์ได้แจ้งข่าวเศร้าว่าเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยแหลมพระนครฟิล์มหรือธวัชชัย พันธุ์ภักดีผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์คนดังและก็เป็นผู้จัดการทั่วไปของค่ายภาพยนตร์พระนครฟิล์มก็จากไปอย่างสงบโดยคนใกล้ชิดเนี่ยบอกว่าแหลมเนี่ยมีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคเบาหวานแล้วก็โรคเครียดเวลาเครียดเนี่ยความดันจะขึ้นสูงตามไปด้วย
อืม
สรุปแล้วในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยนะฮะคุณบรรจงคุณยงคุณหยกฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ค่ะ
นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมี คนในบันเทิงนะครับเสียชีวิตไปทั้งหมดที่หกคน
อา
ในเวลาไล่เลี่ยกันนะฮะ
ครับ
หกชีวิตเลยนะครับ
โอ้โฮ
อืม
จนกระทั่งหนังสือพิมพ์บางฉบับเขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เศร้าสลดมากของคนในบันเทิง
เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
อืม
เขาเรียกว่าพาเหรดกันเสียชีวิตประทานโทษนะผมใช้คำพูดของการพาดหัวนะครับ
ค่ะ
เออ
ครับ
เดือนดาวดับว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ครับ ขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวด้วยนะครับ
ค่ะ